เฮ้อ เขาวิ่งอะไรกัน เฮ้ย เขาแล่นอีสังกันเนาะ เอ้า เฮลโล สวัสดีทุกคน อันนี้ก็คือเราขึ้นมาชั้นที่สองเนาะ ก็เลยว่าเห็นทางที่ออกมาหาหนทาง แสดงว่าชั้นใต้ดินสองชั้นอยู่นี่เนาะ อยู่สามย่านเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเราไขประตูออกมาเพื่อสิมาเบิ่งโลกภายนอก ออกมาก็คือมืดแล้ว ใกล้สิมืดแล้วนะนี่ ประมาณ6 โมงเนาะ 6 โมงแลง เนี่ย เรามาดูข้างนอกของเขากัน อันนี้ก็คือสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ ทางหน้าก็จะเป็นประมาณ <laughs> โอ้ย มีลบกล่องอีกเนาะ ตาแพงแท้ ว้าว ทุกคน เขาเจ้าย่างไกลแล้วเห็นน้องถ่ายคลิปก็เลยหมูบเนาะ แต่อีโตนเขา ไม่ใช่ความผิดของเรานะ เพราะว่าเขาเห็นอยู่ว่าเราถ่ายคลิปเนาะ อันนี้น่าจะสูงแฮงเลยนี่ พู้น หันบ่ทุกคน ที่ว่าเขาเจ้าว่าสวนลอยฟ้าแม่นบ่ เทิงสุดแม่นบ่ เสียค่าขึ้นบ่น้อบาดนี้ เดี๋ยวเราก็สิค่อยโตดโตดไปเนาะ เพราะว่ามันย่างยากเด้ทุกคน มาผู้เดียวนี่แฮงแต่บ่มีไผบังคับให้ย่างไกลเนาะ ก็คือแบบย่างยาก ซาวสิย่างฮอดหั้นนะ เห็นอีสังกะแวะกะแวะเลย ชแวบ ที่จริงเราต้องเข้าทางนั้นเด้อเนาะ เอ้ย หรือว่าเข้าทางใดก็ได้ เนี่ย ชั้นสองของเขา เฮ้ย Amazing มาก ตอนทำอิฐคิดว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว แต่แท้แม่นชั้นใต้ดินทุกคน เออสิเอิ้นว่าจั่งใด ชั้นใต้ดินกับชั้นหนึ่งหั้นแหละเนาะ ชั้นสองบ่วะ เอออย่าแหละ สรุปก็คือชั้นสองชั้นที่อยู่ใต้ดินหั้นเขาเจ้าบ่นับเนาะทุกคน ก็คือชั้นที่มันอยู่ทางเทิงเขาจั่งเอิ้นชั้นหนึ่ง อันนี้กำลังขึ้นมาฮอดชั้นสาม เขาเจ้าว่าชั้นที่ห้าจะมีตึกลอยฟ้า เดี๋ยวเราก็สิไปชั้นที่ห้ากัน น่าจะเป็นบ่อนนี้แหละที่ว่าเขาเจ้าเว้า อ๋อ เพิ่น 10 โมงเช้าหา 10 โมงแลง อ้าว โอเค ไม่ใช้แรง ขึ้นมานี่ก็จะได้ฟีลคล้ายๆ อันโตไอคอนสยามที่ว่าเราขึ้นมาเบิ่งวิวอยู่เทิงๆเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นอันสูงเนาะ ตึกสูง เนี่ย สวยไหมล่ะ ความรู้สึกก็คือฟีลไอคอนสยาม เพราะว่าเราเคยไปบ่อนนั้นเนาะ มันก็รู้สึกแบบนั้น แต่ว่ามันก็คนละบ่อนคนละสถานที่ สวยอ่ะ แนมมาทางนี้เราก็สิเห็นสะพานรถเอ้ยทางด่วนเด้อบ่ทางด่วนทุกคน ฮะ ฮะเขาวิ่งอะไรกัน เฮ้ยเขาแล่นอิสังกันเนาะ เอ้า
อันนี้แกมาเหรอคะ
เขาวิ่ง ไม่รู้เขาวิ่งอะไรกันนะ สวัสดีค่ะพี่ถามหน่อยเขาทำอะไรกันตรงนี้คะ
ตรงนี้มีรวมพลแฟนคลับศิลปิน
อ๋อใครมาคะ
ชื่อฟอสกับบุ๋มค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะทีม MTV ค่ะ ใช่
ไม่น่าล่ะคนเยอะมากโอ้
เขาเรารวมพลกัน
ดารามาแล้วเขาจะมากี่โมงคะ
อาจจะมาอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
อาค่ะขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะโอ้สุดท้ายแล้วว่าเขาเจ้าว่าดารามาซำพ้อว่าคนมาแบบโคตรหลาย แต่เราสิได้เห็นอยู่บ่นี่ฝนตกเดะนี่โอ้โฮ เขาเจ้าแล่นเมื่อกี้ญ้อนฝนตก นั่น <laughs> Amazing หลาย
ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเข้าร่มนะ
อ้าว เอาอะ เขามายังอะ มามั่วๆก็สิได้เห็นดาราบ่นี่ทุกคนส่ำพ้อตอนที่ว่าน้องอยู่ทางลุ่มหั้นมี อั่นแม่ค้าเนาะ พี่เขาบอกว่า น้องมาดูลาพี่เขาถามว่าน้องมาดูดาราเหรอคะน้องก็เลยว่าอ้าวมีดารามาเหรอคะเลาก็เลยว่าเขาจะมาเป็นบางช่วงเห็นคนกรี๊ดตลอด <laughs> โอ๊ยทุกคนมาซื่อๆก็สิได้เห็นดาราบ่นี่ ว้ายน้องไปค้นเบิ่งแล้วเนาะหล่อมาก อ้าว อันนี้ก็งงเติบอยู่ทุกคนว่ามันต้องจั่งใดถ้าเรามาเบิ่งดาราอันนี้เพราะว่าน้องก็บ่ทันได้เคยมาเบิ่งดาราจักเทื่อเห็นแต่เขาแล่นออกแล่นเข้า หรือว่าสถานที่ปกติมันต้องท่าอยู่นอกแต่ว่าฝนตกเมื่อกี้มันจำเป็นต้องได้เข้าในแล้วก็แล่นออกมาคืน น่าจะจั่งซี้แหละทุกคน <laughs> มึนมึนๆงงๆอยู่นะ ต้องเข้าไปนำเขาแม่นบ่นี่จั่งสิได้เบิ่ง ต้องเข้าไปแม่นบ่ทุกคน เขาใกล้จะมายังอะ โอ๊ยคนรอเยอะมากเด้อ มุมนี้โคตรหรูหราอลังการเลย โลก อ้าว โอ้ ฟ้าเหลื่อม <laughs> ฟ้าแลบค่ะ What? Where?
งงบ่
นะคะแค่แถวแรกนะคะ
ฮะ
We wait here and
ฮะ
line by line. Move us by the line. No, they are not. Oh, shit.
เขาต้องทำแบบนี้เหรอ เซ็ตบาด <laughs> เดี๋ยว อยากบ่อยากก็สิย่างไปนำก้นเขาเลย
แถวที่สอง สแตนบายลุกค่ะ แถวที่สองอย่าเพิ่งเดินนะคะรอแถวแรกเดินก่อนนะคะ
โอ๊ย
Just decide for
แถวที่สองแถวแรกที่สุด
อ๋อ เราต้องย่างไปนำก้นเขาเจ้าได้นี่ทุกคน <laughs> เพื่อให้รู้ว่าทางหน้ามันมีอิหยังเนาะ เออ เอาไปกับพี่เขาแล้วกัน โอเค เอา
ใครทิ้งขยะไว้เก็บด้วยนะคะ
คนเยอะมาก ทำอิดน้องคิดว่าสิท่าเบิ่ง บ่น่าจะได้เห็นดอกทุกคน เพราะว่าสามสิฮอดคิวเรา โอ้โห ไกลแรง แล้วคือสิได้เมือเนาะ ย้าน MRT เขาเจ้าปิดก่อน เดี๋ยวสิเป็นคือมื้อหั้น บ่อยากนั่งแท็กซี่กลับทุกคน เพราะว่าก็แพงเนาะ สามฮอดเขตที่เราอยู่ นี่คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้ โอ้โห คนเยอะมาก เราสิออกจากนี่ได้อยู่บ่นี่ทุกคน ถ้าสมมุติว่าไปเพื่อลงไปข้างลุ่มนี่ น่าจะไม่เป็นไรใช่ไหม หรือว่าเป็น ศิลปินเปลี่ยนเส้นทางเหรอ <laughs> โอ๊ย งงทุกคน เซ็ตบาดนี้ <laughs> เซ็ตบาดนี้สิได้เมืออยู่บ่ทุกคน สรุปก็คือทางนั้นมันเป็นทางปิดไปแล้ว เพราะว่าศิลปินเดินมาทางนั้น ถ้าต้องไปออกทางใหม่ก็คือข้างหน้าเราทางนู้น บ่ฮู้ว่าจั่งใด บ่เห็นทางออก ต้องไปเรื่อยๆ อีกทุกคน ก็สิกลับเลยเนาะ เพราะว่าย้านบ่ทัน MRT หั้นแหละ ย้านเขาเจ้าปิดก่อน บ๊ายบาย ดีนะที่มีหลายทาง ต้องไปลิฟต์แหละ